สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูประกายเนตรนะคะ ในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องอวัยวะภายนอกร่างกาย จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ นักเรียนสามารถบอกหน้าที่ของอวัยวะภายนอกได้ถูกต้องนะคะ เรามาดูกันว่าอวัยวะภายนอกคืออะไรอ่าอวัยวะภายนอกก็คืออะไรคะ สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาใช่ไหมคะ และก็จับต้องได้ อวัยวะภายนอกนั้นก็ได้แก่ ผม ตา หู ปาก จมูก แขน มือ ขา และเท้าค่ะ ผมนะคะ ช่วยป้องกันหนังศีรษะไม่ให้กระทบกระเทือน ช่วยป้องกันความร้อนหรือเย็นให้กับหนังศีรษะ และยังช่วยให้เกิดความสวยงามกับร่างกายค่ะ ต่อมาเรามาดูกัน ตา ตามีหน้าที่อะไรคะ ตามีหน้าที่มองเห็นสิ่งต่างๆ จมูกนะคะ จมูกมีหน้าที่หายใจแล้วก็ดมกลิ่นค่ะ หูนะคะ หูก็มีสองข้างใช่ไหมลูก อยู่ข้างศีรษะ ข้างซ้ายหนึ่งข้าง ข้างขวาหนึ่งข้างนะคะ มีหน้าที่ฟังเสียงต่างๆ ปาก ปากใช้รับประทานอาหารแล้วก็ใช้พูดค่ะ แขนและขาเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากข้างลำตัวนะคะ มีอย่างละสองข้าง แขนและขาเนี่ยทำให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้น ต่อมาค่ะ มือ มือมีสองข้างแต่ละข้างก็จะมีห้านิ้ว มีหน้าที่หยิบจับสิ่งของ ถือของ หรือใช้แสดงท่าทางต่างๆค่ะ เท้านะคะ ส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของร่างกาย มีสองข้าง แล้วก็มีนิ้วเท้าข้างละห้านิ้ว เท้าช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยเคลื่อนไหวได้สะดวก และสามารถเคลื่อนไหวไปยังที่ต่างๆได้ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยยืนได้ค่ะ ต่อมาแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนจับคู่รูปภาพให้สัมพันธ์กับหน้าที่ของอวัยวะค่ะ ด้านซ้ายที่นักเรียนเห็นก็จะเป็นอวัยวะภายนอกนะคะ ได้แก่ปาก ตา จมูก ส่วนด้านขวาที่นักเรียนเห็นก็จะเป็นสิ่งที่อวัยวะนั้นๆสามารถทำได้ เช่นอะไรบ้างคะ ได้แก่อะไรบ้างคะ อ่า ดอกไม้ ไอศกรีม และทีวีนะคะ ปากใช้อะไรคะ ใช้กิน จับคู่กับไอศกรีม ต่อมาค่ะ ตาใช้ อ่า ใช้ดู มีหน้าที่ดูนะคะ เออ จับคู่กับอะไรลูก จับคู่กับทีวี ต่อมา จมูกใช้ดมกลิ่น จับคู่กับดอกไม้ มือและหู อ่า มือและหูมีหน้าที่ทำอะไรคะ มือทำอะไรก่อน อ่า มือใช้จับคู่กับของเล่น ส่วนหูใช้ฟัง อ่า คู่กับวิทยุนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะภายนอกและก็หน้าที่ของเขานะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ